อีหยังโบ ลบกัดสนัน โอ้ย โอ้ย
รัดหลัง
เจบีน่ะจักอีหยังได้สู เจบีพาเลาะไปพูดร้านเขาคุณแม่
ได้เสียงอิงกับเสียงมอนอิงไหม
ปะไหนมาทางขุดกันแล้ว
เออ
ทางขุด
อะไรครับเนี่ย
พัก
อุ้ยกินอะไรอ่ะทำไมน่ารัก
โอ้ย ไอ้บัวตัวนี้แสบเลย
เรื่องนี้กินเนี่ยโจ๊กไว้โลด
อุ้ยพวกกันใช้กับมัน
เดมาสแต็กจังสัน จะกินตัว
อย่า พูดไม่พอเลยพ่อ
เอ้านี่พอที่สุดแล้ว
พูดไม่พอเลย
ซื้อให้เรา
อุ้ยแสดงว่ามีรางวัลอุ้งอิง
แม่เตี้ยจากนอร์เวย์ฝากตังค์มาให้ 2,000 แม่เตี้ยนอร์เวย์ฮะ
อย่า
บอ
อ้าวเครื่องเกี่ยวโน่เลยค่ะ
แม่เตี้ยนอร์เวย์เอาแม่เตี้ยนอร์เวย์
โอ้ยจะเปิดไม่ใช้ให้
ไอ้ยี่ไปแม่ไอ้ยี่ไปแม่
มาหอดยามา
เอา
ก็จะเก็บกระเป๋า
เฮ้ยเครื่องไหน
เครื่องนี้ ว่าเป็นหลงเครื่องกันขึ้นหนูนั่นนี่
เราไปสลับเครื่องกันเอ้า
มันพ่อมาโหลด หลงเครื่องกัน
ไปน้ำมัน
คลิปพอกันใช่อธิบายของพอกันใช่แต่อยู่ในปอมแปม
อ่า
เอา มันเบาได้ไป
เบาได้ถือมันมีไม้พร้อม
พี่หมอนรับพวกคนนี้พี่หมอนเพราะว่าพูดเสียงดังไม่ได้หรอ
ใช่
บอกมันคือเก่าละดีแล้ว
แมน อย่าให้มันเบาเถอะ รำคาญมัน
มันเศร้าเบาไปเพราะแมนต้องถามว่าแต่
โอ๊ยมันเหลื่อมตา
มันเศร้าเบาไป
พี่น้องเพิ่นเหลื่อมตา พี่น้องเพิ่นเหลื่อมตา
เอา คือมาไรน่ะน้องพ่อเหลี่ยมมาดิ
อ้าว
เปิดไปอย่างซื้อแต่
มันซื้อไปพ่อเหลี่ยมบ่รู้แทนซับ
เดี๋ยวว่า
สไตล์
เออ
สไตล์เสียบสไตล์เสียบค่ะเอาค่ะลมออมลมออม
ได้ยินได้ว่ากันแม่โทรมากับว่าน้ำเฮา
เอาได้ยินเสียงแสดงว่ามาก
ดีตัว
แม่น
โอ้ เต้น
ดีตัว
แล้วเพราะ
ไประบอก
ดีด้วยเราโทรมาวันตี โทรมาแล้วก็
เบา
พี่สีเหลือง อะไรเนี่ย
โอ้
ยเอาพวดเอาพวดเด้อกันได้เว้า
เฮ้ย
ได้เว้าได้หนานี่ไปหยัง
เขาพูดอะไรล่ะ
นี่
ได้บ่ อ่ะลาเบิ่งซื้อกระไดลาเบิ่ง
เออ ลูกหลานเขาบ่เอาดอกพอยันถ้าเขาเอาแล้วเถอะ
มอง
เองบอก
ขนาด
ไอคิว
พ่อใส่เกียร์สั้นที่ถอดให้ดอก
เฮ้ย
โอ้มีดพุ่นเนี่ย
มักเงาะนี่ให้มักเงาะ อุ้ยบ่ขึ้นบังไฟอั่นบังบ่ขึ้นเมื่อวานเลยบ่
มีอยู่ตีบางบ่ขึ้น โอ้ย
อุ้ย
โอ้เกือบต่ำโอเค
ต่ำเด้อล่ะ
ทำไม
บ่แต่ตะวันบ่ยับ
พ่ออย่าไปตาม
โอ้ย
จะไปจับ
โอ้ย
คือว่า
พี่คืออยากจำได้บ่ บ่มี
เจ้าไปตะเบิง
ยาวไปตะบึง
อย่าเอาซื้อ
มกยังอ่ะ
ร่วมกัน
มุกใหม่ป่ะ น้องใหม่ครับน้องใหม่ เอามากินเลย เจบี เอาไปให้น้ำเนยเด้อ
ต้องท่าประหลาดประหลาดแน่เลยได้คนได้เสียง
ไปอีกเขาไป
พอเขาขึ้นศาล
คูเปอร์อยู่ไหนพ่อการใช้
พ่อกันใจได้คูเปิด
โอ้โหมันนี่เลย
เอาพ่อกลับบ้านด้วยลานพ่อไปน้ำพ่อมือ
ใช่ <laughs> พี่รีบเหรอ
ผมคลิปเด็ด
ใส่ว่าสิบอทิม
กับทางช่องหลักสาวน้อยเพชรแพงมื้อนี้
ใส่ว่าสิมีกันและกัน
ประเทศนี้เรียกน้ำตามวลมันหาเทแน่นอน
ย่าเด็กกินเนาะย่าเนาะ อาหารย่าได้ยังเนาะวันนี้เนาะ
พ่อพ่อดำ
กินยังเป็นอาหาร
กินเงินเป็นอาหาร
แม่นแล้วเงินหลายเนาะ
เออ
โอ้ไม่เงินคุณบอกไฟเลย
โอ้ย
ปุ่มใช้แต่แนวเดียวเนาะ
เออ
เนาะเจ้าแม่นหยังดอก ไปไปต้ม
มันต้องอันใหญ่ๆ มันถึงอร่อย
เหมือนยังเกาะวงกลมอ่ะ จักรวาล
ขนมดอยบัวบ่เขาเอิ้น ดอกบัวเนาะดอกจอก
บ่เขาตอบจักนี่คือเขาบ่รู้ว่ามันคืออหย่างเด้
ดอกบัว
จักบ่รู้มันบ่
ขนมดอกบัว
บ่เป็นจักที่เราหมายถึง
มื้อนี้ออกฉากบ่นี่
ออก
บ่มีแนวเว้าเด้อสูมื้อนี้
ไอ้เว้าแน่
ออกความคิดมาได้เด้อเว้าความคิด
เว้าพอสิเว้าบ่เว้า
ฮะ
เว้าบ่เว้าแต่เรื่องก๋วยเตี๋ยวอะไรแต่งเรื่อง
บ่มื้อคืนบ่ได้เรื่อง มื้อคืนบ่ได้เรื่องก๋วยเตี๋ยวเด้อขี่มอไซค์พุ่นเด้อมื้อคืนนี่น่ะ
ของแท้ได้คิดว่าใช่ละคิดว่าใช่เป็นเด้
ทะเบียนหยัง
ทะเบียนมันออกไปแล้วบุ
<laughs> ทะเบียนหยังมอไซค์อ่ะ
พ่อไก่หอดมือพ่อกันใช้ตามทะเบียนอย่างเดียว
ไปละ
เอา
ทะเบียนหยังมอไซค์เจนนท์
เย้ ก่อนเลยไปหยอกกันเลยครับ
คือนอกอะไรเนาะ
ยืนยืนหน้ามันไอ้ป้ามีนี่ล่ะเจ้าของที่สิได้สูง
ยังจะเบิ่งกับหยัง
กับคอรอ
พอรอ
คอรอ
ก็รอ
โอ้ย โอ้ยจะเหี่ยว
พอดีง
ไป
พ่อไปนี่เด้อบ่ให้ฟังเขาว่าไปเฮาแล้วป่าว่าไปอยู่แต่บ่ใช่ที่กับขี่รถหนีจากเฮาไป
เบิร์น
บ่มื้อนี้ไปแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
นะพ่อบ่ไปนี่นะ
ไป
ยางหมดขอบ
ไปล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ กางเกงขายาวคือคนขาสั่น สองอย่างดิ กางเกงขายาวเนาะ
คนเด้
คนน่ารัก
คนน่ารักแต่ เพิ่งปากคอเพิ่น
อ๋อว่ากันได้เป็นอย่างไร
พอกันใช่ไร
บอตะคิวตะคิวคืนเมื่อกี้ ตะคิวคืนมึงนึง งามงามงามที่สุดแล้ว
คือผู้ละคนดอกอยากขึ้นหัว บ่ออกจากเถื่อ
เดี๋ยวสิได้บวชแล้วเออ พอสิได้บวชบ่นี่
เออหนังเขา
ได้ดูหรือยังได้รู้เรื่องหรือยัง
พ่อบวชบ่ได้ดอก
เป็นยังหนังจะถึง500 ล้าน
บ่พ่อบวชบ่ได้
เป็นยัง
มีหลาย
บ่แม่นแค่รถไล่บวช
นั่นก็
พ่อบวชบ่ได้ดอกเสื้อลายนี้
พี่ยังก่อน
เป็นยังไง
พ่อสิไปหลงรักเธอเข้าแล้วนะ
พ่อเนียนหน่อย
เอาถามอีเลียนนี่จะได้บวชบ่นี่500 ล้านหนังนี่แหม่
ยิงมันยันพ่อไปบวชนะดิ
เอาบวช
บ่ล่ะบ่ให้บวชพ่อแม่เอ็มซีบ่ต้องให้พ่อกันใช้บวชเด้อ
เอาเพิ่นให้บวชเบิดนี่ล่ะ
พ่อจีบวชกล้วยบวชชีหรือว่า
บ่
ให้ลาบวชบ่ลาบ่กูน
<laughs>
บอกกันใช้
เออ
ฮอด500 ล้าน
เออจะบวชแก้บนเนี่ยจะได้บวชไหมนี่
นั่นแหละอีเอาอีหล่ะคือว่าสิฮอดพันล้านอยู่ซั่น
เออ
ลาบ่บวช
เราบ่อยากให้พ่อบวช
พี่แม่คนบวช
พ่อการใช้ก็บ่ให้บวชแม่
เอา
แล้วบนไว้เพื่อ
บนไว้
ถ้าใช้ก็บ่ต้องฮอด
เอาก็สั่นก็ให้มันไกลที่สั่นเพิ่นว่าคัน500 ล้านบวชเป็นบ่เอามันจัง600 ก็ต้องบวช
เอาเอาบ่บวชให้ได้ไปแก้ไหมอีหล่ะบ่ให้บวชให้เฮ็ดหยังเอา
ไหนเห็นยังเอา
เอาจะนอน500 ล้าน
เอาเมีย
แม่นจ้ะ
เมีย โอ้ให้เอาเมียสั่น
โอ้ย
เมียจ่าสั่น
มันยากกว่าบวชอีกได้ลูก
อีหลาสัญญาชันนี่มัน
บวชยังมีมือซึกอยู่เด้
เออ
เป็นการคืนขมทรมานมากๆเลย
แมน
ซ้ำอีหลาขาพ่อกันไป
เออเอาสิให้เฮ็ด
ขาทั้งเป็นน่ะขาทั้งเป็นน่ะ
เออเขาจะให้เอาเมียเนี่ยเห็นบ่
เอาสิให้เฮ็ดหยังครับบ่ให้บวชเอา
เออ
เอาแฟน
ให้เอาแฟน
เออ
ไอ้มีแฟนบ่
ให้เรียกเอาว่าจะเอาผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาแบบมีสาระเอาแบบมีสาระเอาแบบมีสาระเออ
เออเอาวิสระเอาสมมติว่าท่านบ่ไอ้แบบนั้นเนาะ
อ่า
ก็อยู่แนวสิล่ะ
อยู่นั่งสิล่ะ
บ่ต้องไปบวชไปบวชเฮ็ดหยัง
ให้พ่อตัดชุดไหมบ่
บ่มึงไม่เหตุผล
แก้บน
ให้
ว่า
เออ
พ่อตัดชุดไหม
เราบวชบ่เกิน3 มื้อ 7 มื้ออีหล่ะ
บวชซับ
บ่3 มื้อละก็บ่ให้บวช 2 มื้อก็พอแห้งแล้ว
บ่ให้บวชบ่ บ่ให้บวชเนาะเดี๋ยวอีหล่าเพิ่นบ่ให้บวชให้เฮ็ดอีหยังเอา
เอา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 
มันมีข้อแลกเปลี่ยนอีกว่าพอการ
แมน
พอเขาบนนี่เขาต้องมีขอแลกเปลี่ยน
ใช้ได้ประกาศแล้วเออ
แมน
ได้อีล่ะ
ได้บวชแล้ว
พ่อการใช้ต้องให้เงินล่ะ
โอ
โอ้
อุ้ยเขาสิว่าลาเฮ็ดแกเงินเดี๋ยวบ่เอา
<laughs> บอก
ก็เจ้าของบอกจะเงินเนาะเขาก็ว่าเห็นแก่เงินตัวก็จะเว้าตัว
เออ เออ เอาบ่ให้บวชเฮ็ดหยังเอาบัดนี้
พ่อการใช้ต้องไปอยู่น้ำลาเดือนหนึงอยู่เฮือนล่ะ
เอาไปยังไงก็เพื่อมีการมีงานสิไปยังไงยังไง
เออ ไป
ก็ไป
เดือนหนึง
ไม่งาน
น้ำกันนี่ล่ะ
ไปน้ำกันตลอด
สิไปเยอะกันอยู่จังได๋
ติดโตกันตลอดอย่าไปใส่
โอเค
เออ
ปวดหัว
เออ
ขี่รถกัน
เออได้หรือเปล่า
ห้ามหนีจากลูก
แม่นให้นำกันมาแบบคือพ่อนุ่นไปจังซี่
เออ
ถามผุดดิ
ท่านครบ500 ล้าน
เอาพ่อบ่ได้ว่าเด้ล่ะ
อ่า อ่า
เออ
เอาไปไปก็ไปที่ล่ะ
เอาไปก็ไปเอาเดือนหนึ่งเอา
แต่ว่า
ปี
โอเค
บ่
หนึ่ง
ฮะ
ปีหนึ่ง
เราสิบ่ได้มาทายเวทีเราสิบ่ใจขาดบ่ลูก
บ่ เออ
ปีหนึ่ง
ก็นับไปนับกันอ่ะเดือนหนึ่ง
ปีหนึ่ง เดือนหนึ่ง
ปีหนึ่ง
บ่ บ่แม่นไปนำกันเอาเออหมอนอิงก็บ่ถูกเพราะว่า
พอกันใช่
หน้าที่ของพ่อการ
อืม
จะมาถ่ายอัปเดต
แต่ไหนแต่ไรแม่น
แมน
ให้
ไปถ่าย
FC
แมน
ความเคลื่อนไหวให้
ดู
พอกันใช้รถนอนหนางานได้ตี
แฟนๆได้ชม
แมนต้องถ่ายหน้างานถ่ายเหล็กถ่ายอะไรคนดู
เออ
ปีหนึ่ง
เออ
อ่ะคือเบายากเหรอ ฝ่ามือใส่กกหูจากบาทนั่นแหละ
โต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 
ปีหนึ่ง
เดือนหนึ่งน่ะพอดีเนาะ
ปีหนึ่ง
เดือนหนึ่งให้ไปนอนน้ำยีหลาแต่ว่าออกมางานก่อนได้บ่
เออ
บ่ได้
บ่ได้
ยากเลย
กันอีกวันนี้ ไปพร้อมกันได้ยินเสียง
ให้มันมีสาระไหม
เออเออเออ
เอาแบบความจริงนะความจริง
แล้วบ่ฮู้ก็บ่อยากให้บวชไปบวชเฮ็ดหยังพ่อก็ใช้
อ๋อ
เออ
บวชบ่
เอออ่ะ
ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังแค่บ่อยากให้บวช
ได้ พ่อฮู้บ่ว่าพ่อกัน
อยาก อยากก่อ อยากก่อเจนนท์
พ่อการใช้บวชมาได้
เออ
เออ รู้เหตุผลแล้ว
แล้วบ่ให้บวช
เออ เอาผู้ใดอยากรู้เหตุผล
กูเมื่อย
ก็ให้เล่าห่มขาวกันเลยตัวลูก
ทักแชทมา
นุ่ง ห่มขาวได้บ่
เออ
เอา บวชภาพก็ได้
เออบวชผมขาวผมขาวผมขาว
โอ้ย
โอ
พ่อน่ะ
้
พ่อบ่
เออ
พ่อละมุกหลาบ่ทันตั้งแต่หุ่น
บอกเข้าใจแล้วบัดนี้เข้าใจแล้วเอา
เออเอาเอา
ละมุกท่านแล้ว
ก็บอกว่าพ่อกันใช้บวชบ่ได้
อ่ะไม่เดียวดิบวชได้บ่
อันมาเดียวนะแหงคัก
โอ้ย
เออ
บ่ได้เอามาเดียวน่ะ
บ่ได้เลยบ่
สายเอามาเดียวอยู่แล้วแนวสัญญา
สาย
มันโยกอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะตกลงกันใหม่
เออ
มันคุยกันบ่รู้เรื่องเลย
มันยาวแล้วนะคลิป
ยาวแล้วยาวแล้ว
เอาฝากพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว
แมนวันที่
ที่ 26 นี้
ครับผม
กลุ่มนุ่นดำดงเนาะแล้วก็วันที่
แล้วก็วันที่
29 ปีฤดูกาลนะครับทักไปที่สาวน้อยไปแวงแฟนเพจครับมวลมันหาเทียนแน่นอนทุกอารมณ์ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับ